สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดบ้าน Thai PBS รายการที่รับฟังข้อเสนอแนะติชมจากคุณผู้ชมทางบ้าน สัปดาห์นี้เราหยิบความคิดเห็นที่น่าสนใจของคุณผู้ชมที่มีต่อรายการไหนบ้าง ไปติดตามกันนะครับ
บางคนเดินทางมาขอพร เพื่อให้ชีวิตพบเจอกับสิ่งที่ตนเองปรารถนา ท้าวเวสสุวรรณคือใคร บทบาทที่แท้จริงของท่านคือเรื่องใด ความจริงไม่ตาย รอยศรัทธาท้าวเวสสุวรรณ
เรื่องราวความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณที่มีร่องรอยความศรัทธาอย่างยาวนานกว่า หกร้อย ปี ได้รับความสนใจจากแฟนรายการความจริงไม่ตายมากเลยทีเดียวครับ หลายความเห็นชื่นชมว่ารายการค้นคว้าข้อมูลได้ดี มีหลักฐานอ้างอิงที่มาของความเชื่อ แต่อีกด้านก็มีคุณผู้ชมที่ให้ข้อสังเกตว่า การนำเสนอความเชื่อเช่นนี้จะเป็นดาบสองคม มอมเมาประชาชนหรือไม่ ความคิดเห็นนี้ส่งไปถึงทีมงานรายการแล้วนะครับและทีมงานเองก็อยากจะมาตอบถึงความตั้งใจที่นำเสนอตอนตอนนี้ให้กับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาเราก็คอยสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับสังคมเนาะมันมีกระแสหนึ่งที่ทุกคนหันไปสนใจแล้วก็แห่ไปชุมนุมกันเยอะมากก็คือการหันไปศรัทธาท้าวเวสสุวรรณในเบื้องต้นเราก็หาข้อมูลก่อนนะคะว่ามันมีข้อมูลมากพอที่จะทำเป็นรายการไหมเมื่อลองค้นดูเราก็สนใจในแง่คติชนวิทยาก็โชคดีว่าเราเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ทำการศึกษาเรื่องนี้พอดีเขาก็จะไปค้นตั้งแต่ตำราในพุทธศาสนาตำราในศาสนาฮินดูว่ามีการกล่าวถึงท่านไว้ว่าอย่างไรบทบาทหน้าที่ที่แท้จริงคืออะไรพอเราอ่านข้อมูลแล้วเราก็ยังคิดว่าน่าจะมีอีกแง่มุมหนึ่งที่ควรนำเสนอเพิ่มเติมเพื่อให้ในรายการมีความครอบคลุมแล้วก็เนื้อหาหลากหลายมากขึ้นก็คือเนื้อหาทางด้านโบราณคดีจะศึกษาว่าในอดีตที่ผ่านมาในสังคมไทยเนี่ยมีหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อนี้บ้างพอตัดสินใจทำนะเราก็จะมองกลุ่มเป้าหมายคนดูไว้สองแบบกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่ศรัทธาอยู่แล้วเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้ข้อมูลที่มากขึ้นกว่าว่าศรัทธาแล้วเนี่ยเราควรจะรู้จักกับสิ่งที่เราศรัทธาอยู่ว่ามีที่มาที่ไปยังไงศรัทธาอย่างถูกต้องควรเป็นอย่างไรกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ไม่ศรัทธาเลยเนี่ยเราก็อยากให้เขามองคนที่ศรัทธาอย่างเข้าใจด้วยว่าทำไมเขาถึงศรัทธาถ้าสังเกตในเนื้อหารายการจะเห็นว่าเราจะพยายามไม่พูดถึงว่าท่านศักดิ์สิทธิ์อย่างไรการกราบไหว้ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างบทสวดคืออะไรเราจะพยายามให้ข้อมูลแล้วก็ตั้งคำถามกับผู้ชมมากกว่าว่าที่เราศรัทธาเราศรัทธาเพราะอะไรเรารู้ที่มาที่ไปไหมศรัทธาที่ถูกต้องควรเป็นอย่างไร
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นเหตุชุลมุนระหว่างผู้เอา
นี่คือภาพของรายงานข่าวของรายการสถานีประชาชนที่ผู้เอาประกันทวงถามความคืบหน้าการจ่ายสินไหมทดแทนจากการทำประกันภัยโควิดซึ่งเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมานานนับปีแล้วนะครับในโซเชียลมีเดียมีคุณผู้ชมติดตามประเด็นนี้อยู่จำนวนมากและได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลากหลายมุมมอง นอกจากนี้เปิดบ้าน Thai PBS ยังมีความคิดเห็นของผู้เอาประกันที่บอกความรู้สึกหลังจากได้สะท้อนปัญหาผ่านรายการสถานีประชาชนด้วยครับ
วันนี้คือขอบคุณมากเลยที่ที่ได้ไปออกรายการพี่เพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนเขาก็เริ่มมารับเอกสารเราแล้วว่าขึ้นไปอีกขั้นนึงเนาะรู้สึกดีมากเลยค่ะที่ที่ที่ยังช่วยและคอยติดตามอยู่เสมอเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณประภาสเลิศวิไลเป็นผู้สื่อข่าวที่รับเรื่องร้องเรียน
สังเกตดูนะครับอย่างผมที่เอเชียนั่งทีมงานนักเรียนจี
และติดตามปัญหาการเคลมประกันโควิดสิบเก้า
ทีนะครับไม่เยอะไปไหนได้นะครับ
มาโดยตลอด ช่วงนี้ชวนไปฟังเบื้องหลังการทำงานของทีมข่าวที่สื่อสารประเด็นนี้ให้กับคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้ครับจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วคือเดือนมิถุนา มันก็เริ่มเกิดปัญหาคือมีคนที่ติดเชื้อแล้วทำประกันแบบเจอจ่ายจบไว้เนี่ยไปยื่นเคลมแต่ติดปัญหาว่าเคลมไม่ได้ ประกันภัยโควิดเนี่ยครับที่เป็นปัญหาอยู่มันส่งผลกระทบถึงประกันภัยรถยนต์ประกันภัยอุบัติเหตุประกันภัยกลุ่มของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนต่างๆด้วยคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าบริษัทที่มีปัญหาเอาเงินจากทุกพอร์ตนะครับมาเทยอดให้กับประกันภัยในกลุ่มของโควิดโดยเฉพาะเจอจ่ายจบข้อมูลที่น่าตกใจคือผู้บริหารคปภ.บอกเองนะครับว่าบริษัทที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้กรมธรรม์ที่มีปัญหาอยู่ยอดขายหลักๆเยอะๆเนี่ยอยู่ในช่วงของเมษาพฤษภามิถุนาปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นคุณก็จะพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในสายพันธุ์เดลต้ามันสูงขึ้นมากๆแต่ตอนนั้นคุณเห็นสถานการณ์ที่มันสุ่มเสี่ยงทำไมคุณถึงไม่หยุดขายแล้วมันก็ส่งผลกระทบมาจนถึงวันนี้ที่หลายคนเคลมไม่ได้จนบริษัทต้องเลิกกิจการมันก็เกิดคำถามมานะครับเราก็พยายามสอบถามข้อมูลเหล่านี้ไปยังบริษัทแต่เราก็ไม่ได้คำตอบเหล่านี้มาว่าเพราะอะไรทุกวันนี้ผมนั่งตอบ ไลน์ Official ผู้ชมที่ซักถามเข้ามาทาง Facebook รวมถึงสายโทรศัพท์มีโทรเข้ามาเยอะมากทีมงานเราก็พยายามตอบทุกช่องทางให้ข้อมูลตามที่เราได้รับจากหน่วยงานแล้วมันเป็นขั้นตอนที่ทางราชการกำหนด
การแข่งขันจักรยาน Tour of Thailand ครับ
การถ่ายทอดสดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand ของไทยพี
พรุ่งนี้เส้นทางจะปั่นอยู่ใน สกลนครนะครับ
บี เอส ได้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ
stage พรุ่งนี้นะครับ
ผ่านช่องทาง Facebook Live และ YouTube Live เพื่อให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ติดตามการแข่งขันที่เข้มข้นในสนามแข่งขันที่สวยงามของประเทศไทย วันนี้อยากจะหยิบความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่มีต่อผู้บรรยายการแข่งขันที่คุณผู้ชมหลายคนบอกตรงกันว่าผู้บรรยายให้ความรู้เรื่องการแข่งขันจักรยานทางไกลได้ดีมาก
จักรยานเนี่ยทุกวินาทีนี่สำคัญครับถ้าเรา
เจ้าของเสียงบรรยายที่คุณผู้ชมพูดถึงคือคุณบาสผู้ชงสายอุดมศิลป์อดีตนักปั่นทีมชาติไทยที่นำประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในวงการกีฬาจักรยานมาใช้ในการทำหน้าที่นี้นะครับคุณบาสบอกว่าการเปลี่ยนบทบาทจากนักกีฬามาเป็นผู้บรรยายการแข่งขันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากแต่มีคุณผู้ชมนี่แหละครับที่เป็นกำลังใจให้เขาทำหน้าที่นี้ได้สำเร็จไปรับฟังเรื่องนี้จากคุณบาสกันครับ
วันที่ ThaiPBS โทรมาติดต่อ มาเป็นผู้บรรยายการแข่งขัน Tour of Thailand ครับผมก็ ก็ไม่ได้ลังเลเลย <laughs> ก็คือรีบตอบรับมาจริงๆก็ไม่รู้เลยว่าต้องต้องพากย์อะไรยังไงนะครับแต่ว่าเราคิดว่ามันไม่ต้องเค้นการพูดพวกนี้ออกมาเพราะว่าเราเราอยู่กับมันมาเป็นยี่สิบปีแล้วมันอยู่ในสายเลือดแล้วก็มันอยู่ในสมองเราพอเราเห็นภาพเนี่ยเราก็สามารถอธิบายได้เลยเพราะว่าเราดูการแข่งขันมาอยู่ตลอดไงครับแล้วก็เราก็ได้เคยแข่งขันมาด้วยอย่างเงี้ยส่วนสำคัญที่ทำให้ผมพากย์ได้ดีแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็มันก็มาจากท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจครับหลังจากผมพากย์เสร็จทุกวันเนี่ยผมต้องกลับไปอ่านคอมเมนต์นะครับทุกคนก็จะแบบให้กำลังใจผมแล้วก็ถามเรื่องที่ท่านผู้ชมอยากรู้ครับมันก็ทำให้ผมมีสิ่งที่สามารถพูดแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ท่านผู้ชมเหมือน เหมือนผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้เราแล้วก็ชื่นชมเราในการพากย์มันก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นครับ
เนี่ยคือยางรั่วเนี่ยเราเราจะยังไม่รีบจอดนะครับ
ภาพการแข่งขันเนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นภาพเนี่ยเราก็จะนึกไม่ออกเลยว่าเราจะต้องพากย์อะไรยังไงครับเราก็ต้องติดต่อทางทีมงานถ่ายทอดสดว่าตอนที่เราอธิบายกฎกติกาเนี่ยเราก็อยากได้ภาพมุมนี้ที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายขึ้นเนี่ยครับก็ต้องยกเครดิตให้ทางทีมงานที่อยู่ภาคสนามด้วยครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมสามารถส่งความคิดเห็นข้อเสนอแนะติชมต่อข่าวและรายการต่างๆของ Thai PBS เข้ามาได้ที่ Facebook รายการเปิดบ้าน Thai PBS และอีเมล open thaipbs at thaipbs dot or dot th สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ